ให้ดูว่าตัวอะไร มันคือตัวอะไร มีไฟด้วยเฮ้ยมีไฟด้วย ว้า รายกาดไอ้ตัวนี้รายกาดนะเนี่ยเขาบอก ตัวนี้ไม่เบา เสี่ยจ๊อตราคาเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งชุดเจ็ดหมื่นกว่าบาท ครบชุดเลย ต้องซื้อซื้อทั้งชุดอ่ะเพราะว่าถ้าของถ้าซื้อมันอย่างเดียวอ่ะห้าหมื่นหกแต่มีแบตมาแค่ก้อนเดียวเนี่ยซื้อชุด ชุด combo มันมาเลย
เจ็ดเจ็ดหมื่นมีกระเป๋ามาลูกเดียวเนี่ยนะ
มีกระเป๋าแล้วมีแบตเตอรี่ให้สามลูกที่ชาร์จในรถมี อะไหล่เสริมพวกสายพวกเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวจะรอชมโอ้ยเหมือนของเด็กเล่นเลยว่า
นิดๆหน่อยๆ อ่านะเหมือนเลย
เหมือน วิดีโอเกมสมัยผมเป็นเด็กๆอ่ะ
แต่ว่าเล่นไม่ได้นะเด็กตัวนี้เล่นไม่ได้เจ็ดหมื่นเล่นไม่ได้
ฮ่าฮ่า
ลูกยังไม่ให้เล่นเลย
เจ็ดหมื่นกว่าบาทครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดู ดูทีว่ามันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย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 เห็นไหมฮะ อ๋อ เจ็ดหมื่นกว่าบาท ทำไมใบพัดมันมีร่องรอยมีบาดแผลแล้วล่ะ อ๋อเดี๋ยวเลยลูกถอดใบพัดไปหาย <laughs> ให้ดู
ในบ้านไงแล้วลูก
เนอะ
เปี่ยงใส่ไงเอาลูกบอลของเล่นไปเปี่ยงใส่
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก่อนอื่นก็กำลัง ติดตั้ง
เซตระบบ
กำลัง reset ก่อน ให้ดู reset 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 ใส่โปรแกรม จะต้องเป็นจะต้องเป็น iPhone เท่านั้นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้า iPhone จะดีที่สุด
เอาละฮะ เดี๋ยวปีเดี๋ยวปีหน้านะฮะปีหน้าจะขอใช้บริการ รหัสดาวตองสาม ของเรา จะต้องให้ไปเป็นช่างภาพด้วย ได้ปะ
ได้
จะคิดแพงไหม
ฟรี
ฟรีเลยเหรอ
เอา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 เงินดีกว่า
เอาเท่าไหร่ คิดเป็นเงินเท่าไหร่
ห้าหกหมื่นก็พอนะ
โอ้ย
ผมลงรวยอยู่แล้ว
ห้าหกหมื่นอะผมซื้อเองไปเล่นเองก็ได้โอ้โห
บินไม่เป็นหรอก
<laughs> โอเคแหม เดี๋ยวปีหน้าเราจะได้มีภาพ ชมรมสวยๆนะฮะ เสี่ยจ๊อตของเราซื้อมาแล้วครับโดรนครับ เอาไว้สำหรับ ไว้สำหรับบินนิดนึง
ไม่นิดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ป่ะ
เริ่มเริ่มบ้าแล้ว
เสี่ยจ๊อตต้องหัดให้เก่งนะ หัดให้เก่งแล้วตัดต่อโปรแกรมแต่งภาพอะไรเป็นยัง
เริ่มเริ่มคล่องแล้ว
เริ่มคล่องแล้วใช่ไหมเริ่มเก่งอ่าโอเคโอ้ยมีเวลาอีกหนึ่งปีฝ่าจะมี
เริ่มคล่องแล้ว
meeting นี่รับรองเก่งแน่นอนอยู่แล้วแหม ให้ดู
ต้องไปหัดบินแถวตามผับตามบาร์
อ๋อไปไปบินข้างในได้ใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูได้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างมันติดเครื่องเองได้เปล่าวะ เฮ้ยติดเครื่องเองได้ด้วยเว้ยเฮ้ย เฉาอ่ะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไปแล้วครับ เฮ้ย นู่นน่ะลอยไปดูแล้วน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มองหายลิบเลย <laughs> เดี๋ยวนะน้องปลาเขาฝากแซวมาเมื่อเอ่อเมื่อวานเมื่อวานหรือวันซืนไม่รู้
ไหน
ผมบอกว่าเสี่ยจ๊อตซื้อโดรนมาแล้วน้องปลาเขาฝากแซวมาว่า อย่างนี้คนงานที่บ้านก็อู้ไม่ได้แล้วสิ
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อวานไปยังถ่ายบอยบอยกำลังขึ้นของอยู่ยังแอบไปส่องดูเลย
เอ่ออู้ไม่ได้แล้วงามไส้แล้วฮะทีนี้นะฮะ ลูกน้องอู้ไม่ได้แล้ว
งานวิวสวยไหม
น่าเราจะให้ดูนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะฮะดูหน้าจอนิดนึง อืมเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะฮะสวยถ่ายภาพได้
ซูมซูมมาดูอูช่างนบ
เอออันนี้คือข้างหลังเหรอ
นี่ไง นี่อู่เราเห็นไหม
อ๋อนี่คือเราเดี๋ยวนะ ผมใช้กล้องของผมดูนิดนึงโอ้ นี่ก็คือเราสามารถมองกลับมาหาตัวเราได้นะฮะโอ้ยผมอยู่ตรงนี้นี่เอง
อืมอันนี้รถคันแดงเรา
เราต้องให้เห็นทะเลด้วยดิ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปเขาหน่อย
ต้องเอาลงมานิดนึงแล้วให้ถ่ายให้ให้เห็นวิวทะเลเอ
เห็นไหมพอไหม
อ
พอไหม
ใช่ต้องให้เห็นวิวทะเลนิดนึง อ่านั่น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 ให้ให้วิวทะเลสวยสวยสวยๆเลย สวยๆเลยชัวร์ อ๋อสุดยอด อืมแจ๋วแจ๋วมาก ตัวใหญ่มาก เอ่อโดรนก็ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับโทรศัพท์เครื่องก็สามหมื่นนะครับแสนหนึ่งนะครับ โดยรวมประมาณแสนหนึ่ง แพงไหมสำหรับคนชอบเนี่ย
ไม่แพงอะ
<laughs> ไม่มีคำว่าแพงสำหรับคนชอบนะฮะ
เดี๋ยวเมียบ่นนะ
อ่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะผู้หญิงไม่เข้าใจอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ครับผู้หญิงจะไม่เข้าใจนะฮะ มันเป็นของชอบของผู้ชายนะครับ นี่ โอเคเลยนะฮะดูฮะ ในจอภาพสวยมากเอ่อตัวมันอยู่ไหนไม่รู้นู่นนะผมให้ส่งให้ดู เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะฮะอยู่บนฟ้านู่นนะผมส่งให้ดู คงจะเห็นมันหรอกนะนู่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นไหมฮะโอ้มันอยู่ไกลมากเลย บินได้ครับผม
ขอถามหน่อยที่ว่าเข้าเข้า